สาวทำความสะอาดธรรมดาช่วยชายชราที่ล้มข้างทาง แต่เธอไม่รู้เลยว่าชายชราผู้นี้คือปู่ของ CEO ยักษ์ใหญ่ของประเทศ เพียงแค่การช่วยเหลือครั้งเดียว ชีวิตเธอกลับพลิกผันแบบไม่ทันตั้งตัว ชายชราขอเธอแต่งงาน และเปิดเผยความลับที่ทำให้โลกของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณคิดว่าเธอจะตอบตกลงไหม หรือเธอจะหนีจากความจริงนี้ไป อย่าพลาด เพราะทุกวินาทีของเรื่องนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและช็อกที่คุณต้องเห็นเอง ฝนตกปรอยๆในยามเย็นถนนเล็กๆเปียกชื้นและมีกลิ่นดิน สาวทำความสะอาดกวาดใบไม้ไปตามฟุตบาทพลางคิดถึงวันเหน็ดเหนื่อย สายลมพัดแรงทำให้ร่มของเธอเกือบปลิว จู่ๆเธอสังเกตเห็นชายชราล้มลงข้างทาง เขากระตุกตัวและครวญเบาๆเสียงเปียกแฉะของเสื้อผ้าติดหูเธอ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเธอรีบวิ่งเข้าไปช่วย มือของเธอสัมผัสกับผ้าหนาๆชื้นจากฝน ชายชรามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอพยุงเขาขึ้นยืนความรู้สึกหนักอึ้งแผ่ซ่านไปทั่วร่าง รอบข้างเงียบสงัดมีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคา เธอถามเขาว่าต้องการความช่วยเหลือไหม ชายชราพยักหน้าอย่างอ่อนแรง เธอพาเขาเดินไปที่ม้านั่งใกล้ๆ ขณะที่เธอหาผ้าเช็ดหน้าให้เขากลิ่นน้ำฝนและดินเปียกทำให้เวียนหัว เขายิ้มบางๆและถามด้วยเสียงสั่น หนูชื่ออะไรจ๊ะ เธอตอบชื่อของตัวเอง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งแปลกประหลาดจากรอยยิ้มเขา จู่ๆเขายื่นมือมาจับมือเธอแน่น สายตาของเขาจริงจังและลึกซึ้ง หนูอยากจะแต่งงานกับฉันไหม เธอตะลึงหัวใจเต้นรัวมือของเธอเย็นเฉียบ ฝนยังตกต่อเนื่องเสียงฝนกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรง เธอไม่เข้าใจเขาดูเหมือนชายชราธรรมดาแต่คำพูดเขาทำให้โลกของเธอสั่นสะเทือน รอบข้างเหมือนหยุดนิ่งทุกสิ่งเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงใจตัวเอง เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอรู้สึกถึงความลับอันยิ่งใหญ่ ชายชรานั้นมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และดวงตาที่สว่างไสว เธอเริ่มสงสัยว่าเขาไม่ใช่ใครธรรมดา แล้วเขาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันคือปู่ของ CEO บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งหนูช่วยฉันวันนี้หนูเปลี่ยนชีวิตฉันและครอบครัวฉันตลอดไป ความตกใจทำให้เธอเกือบล้มเขา เป็นใคร ทำไมทุกอย่างถึงเกิดขึ้นเร็วเกินไป สาวทำความสะอาดยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้างใจเธอสับสนจนพูดอะไรไม่ออก ฝนยังคงโปรยปรายเสียงกระทบพื้นถนนทำให้หัวใจเธอเต้นรัวราวกับต้องแข่งกับเวลา เธอพยายามรวบรวมสติแต่ความคิดวุ่นวายพรั่งพรู ชายชราพยักหน้าเบาๆแล้วยิ้มอย่างลึกลับ ฉันไม่ได้มาหาแค่เพื่อขอบคุณ ฉันมาหาเพื่อให้หนูเห็นโลกที่หนูไม่เคยคิดว่าจะมี เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเขาราวกับโลกรอบตัวหยุดหมุน เขาพาเธอเดินไปตามถนนเล็กๆที่เงียบสงัด บ้านเก่าหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกลไฟสลัวส่องผ่านหน้าต่างกระจก กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นฝนทำให้เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและหวาดระแวง ชายชราก้าวเข้าไปข้างในเธอตามไปด้วยใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ห้องรับแขกเต็มไปด้วยภาพเก่าและของสะสมแปลกตา ชายชราหยุดยืนตรงกลางห้องมองเธอด้วยสายตาจริงจัง ทุกอย่างที่หนูเห็นมันเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่หนูยังไม่เคยสัมผัส เขาหยิบกล่องไม้เก่าออกมาเปิดเผยเอกสารและรูปถ่าย ภาพถ่ายชายหนุ่มและหญิงสาวในชุดสูทสวมรอยยิ้มมั่นคง นี่คือครอบครัวของฉันและฉันคือปู่ของ CEO คนสำคัญเขาพูดอย่างใจเย็น เธอรู้สึกตัวเย็นเฉียบเสียงฝนที่เคยชุ่มฉ่ำตอนนี้กลับเหมือนเสียงคำเตือน ทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่าปกติกลับพลิกผันอย่างคาดไม่ถึง ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอสามารถได้กลิ่นน้ำหอมเก่าๆของเขา หนูช่วยฉันในวันที่ฉันอ่อนแอที่สุดหนูทำให้ฉันเห็นว่าใครคือคนจริงใจ เขาพูดพร้อมจับมือเธออีกครั้งมือเธอสั่นจนเกือบจะหลุด ฉันไม่เคยคิดว่าฝนและความบังเอิญจะพาเรามาพบกันแบบนี้ เธอพยายามถอนตัวแต่ร่างกายกลับเหมือนถูกยึดด้วยแรงดึงดูดบางอย่าง หัวใจเธอเต้นแรงจนราวกับจะทะลุอก ฝนยังคงกระหน่ำแต่เธอไม่รู้สึกเย็นอีกต่อไป ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเงาและแสงไฟสลัว ชายชราพูดเสียงเบาแต่ทุกคำชัดเจนเหมือนก้องอยู่ในหัวใจ ฉันอยากให้หนูอยู่กับฉัน ไม่ใช่แค่วันนี้แต่ตลอดไป คำพูดนั้นช็อกเธอจนหัวหมุน เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ระหว่างความจริงและฝัน ทุกสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดากลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจ เธอพยายามพูดแต่เสียงของเธอหายไปเหมือนถูกดูดเข้าไปในความเงียบ ชายชราจับมือเธอแน่นขึ้นแล้วรอยยิ้มของเขาก็เปลี่ยนเป็นความจริงจังจนเธอแทบล้ม หนูแต่งงานกับฉันเถอะฉันสัญญาว่าจะปกป้องหนูและให้ชีวิตที่หนูสมควรได้รับ เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงโลกที่แปลกประหลาด และเต็มไปด้วยความลับเปิดเผยต่อหน้าเธอ ฝนหยุดตกชั่วขณะแต่ความเงียบกลับหนักอึ้ง หัวใจเธอสั่นไม่หยุดร่างกายเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความกลัว เธอไม่เคยคิดว่าการช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล สาวทำความสะอาดยืนอยู่กลางห้องรับแขกมือนั้นยังคงสั่น เธอพยายามทำใจให้สงบแต่ทุกอย่างรอบตัวกลับหมุนวน ภาพถ่ายเก่าเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าและแสงไฟสลัวทำให้หัวใจเธอหนักอึ้ง ชายชรามองเธอด้วยสายตาอบอุ่นและลึกลับในเวลาเดียวกัน หนูไม่ต้องตอบตอนนี้ แต่ฉันอยากให้หนูเข้าใจโลกของฉันก่อน เขาเดินไปเปิดตู้เก็บเอกสารปล่อยให้เธอมองเห็นโฉมหน้าคนในครอบครัวของเขา แต่ละคนดูมีอิทธิพลและพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ฝนเริ่มหยดลงมาที่หน้าต่างอีกครั้งเสียงมันเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้หัวใจเธอแทบหลุดออกมา ชายชรานั่งลงตรงเก้าอี้โบราณมือหนึ่งวางบนตักอีกมือยื่นมาให้เธอ หนูช่วยฉันวันนี้หนูทำให้ฉันเชื่อว่าความดีมีอยู่จริง เธอมองเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยความจริงจัง ความรู้สึกผสมระหว่างความหวาดกลัวและความสงสัย เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองควรเชื่อหรือปฏิเสธ ชายชราลุกขึ้นเดินไปหน้าต่างมองออกไปข้างนอก โลกของฉันเต็มไปด้วยอำนาจเงินทองและความลับแต่สิ่งที่ขาดคือคนที่จริงใจ เธอรู้สึกถึงความอึดอัดแรงดึงดูดทางอารมณ์ทำให้เธอหายใจไม่ออก สายตาของเขาหันมาทางเธออีกครั้งและรอยยิ้มของเขาก็เต็มไปด้วยความหวังและความตั้งใจ หนูชีวิตหนูจะเปลี่ยนไปทันทีที่หนูตัดสินใจ เสียงฝนดังหนักขึ้นเหมือนประกาศความจริงที่กำลังจะเกิด จู่ๆเขาก็เปิดประตูห้องอีกด้านเผยให้เห็นรถหรูจอดอยู่ เธอเห็นชายหนุ่มหลายคนแต่งตัวเรียบร้อยยืนอยู่รอบรถด้วยท่าทางสำรวม ความรู้สึกของเธอพลันเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ชายชราก้าวเข้าไปใกล้เธออีกครั้งจับมือเธอแน่น พรุ่งนี้หนูจะได้รู้จักโลกที่หนูไม่เคยฝันถึง เสียงฝนเริ่มหยุดแต่ความเงียบกลับหนักอึ้งกว่าที่เคย หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ ร่างกายเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน เธอมองไปที่ชายชราอีกครั้งดวงตาเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและอำนาจ หนูพร้อมไหมที่จะเชื่อใจฉันและก้าวเข้ามาในชีวิตที่ไม่ธรรมดา เธอรู้สึกถึงโลกที่ทั้งล่อแหลมและเย้าวน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งแสงไฟสลัวเงาของฝนบนกระจก เธอหันไปมองมือของตัวเองมือที่จับไม้กวาดอยู่ก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันสั่นและเย็นเธอรู้ว่าเส้นทางชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายชราก้าวเข้ามาใกล้แล้วพูดเสียงเบา หนูทำให้ฉันเชื่อว่าความรักแท้ไม่ได้เกิดจากความร่ำรวยหรืออำนาจ แต่เกิดจากความเมตตา เพียงครั้งเดียวหนูเปลี่ยนโลกของฉันตลอดไป เธอหายใจลึกแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย ทุกอย่างรอบตัวเหมือนกดดันให้เธอเลือกเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตเธอแต่เปลี่ยนชีวิตหลายคนที่เกี่ยวข้องกับชายชรานี้ แล้วเขาก็หยุดชะงักมองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ หนูแต่งงานกับฉันเถอะคำพูดนั้นดังชัดเหมือนสายฟ้าฟาดในใจเธอ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเสียงฝนเสียงหัวใจและความเงียบมารวมกัน ความจริงที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอถูกโยนเข้ามาเต็มๆในวินาทีเดียว เธอยืนนิ่งมือของเธอยังสั่นราวกับไม่ใช่ของตัวเอง ฝนที่ตกอยู่ข้างนอกเหมือนหยุดชั่วขณะเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังจนแทบระเบิด ชายชรายื่นมือมาอีกครั้งจับมือเธอแน่นกว่าครั้งก่อน หนูไม่ต้องกลัวฉันสัญญาว่าจะดูแลหนู แต่คำพูดนั้นกลับทำให้หัวใจเธอยิ่งตื่นกลัว ความจริงเริ่มก่อตัวชัดเจนขึ้นในใจเธอชายชรานี้ไม่ธรรมดา ร่างกายของเธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนช้าไปทีละนิด เธอพยายามตั้งสติแต่สายตาเขาเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่เธอปฏิเสธไม่ได้ หนูต้องเข้าใจโลกของฉันก่อนที่จะตัดสินใจ เขาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกคำเหมือนมีพลังดึงเธอเข้าไปใกล้เขามากขึ้น จู่ๆมือของเขาก็เปิดเอกสารอีกชุด เอกสารเต็มไปด้วยรายชื่อบริษัทและข้อตกลงทางธุรกิจ เธอแทบลืมหายใจ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของฉันทำหนูจะเข้าใจว่าโลกของฉันใหญ่มากเพียงใด แต่เธอไม่ได้สนใจตัวเลขหรือชื่อบริษัท สิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้งคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มและสายตาของเขา เขาเดินเข้ามาใกล้แสงไฟสลัวตกบนใบหน้าทำให้เธอเห็นริ้วรอยและสายตาที่ลึกล้ำ หนูฉันไม่ได้มาหาแค่เพื่อขอบคุณ ฉันมาหาเพื่อให้หนูเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ร่างกายของเธอเย็นวาบทุกครั้งที่สายตาเขาจับจ้อง ฝนเริ่มหยดหนักอีกครั้งเสียงกระทบกระจกดังสนั่น ชายชราจับมือเธอแน่นขึ้น หนูเป็นคนเดียวที่ฉันเชื่อใจได้หนูเปลี่ยนมุมมองชีวิตฉันตลอดไป เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ตัวเธอแทบลอยไป ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนทำให้เธอสับสน รอบตัวเงียบสงัดจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน ชายชราหยุดชะงักมองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ หนูพร้อมที่จะเชื่อใจฉันแล้วหรือยัง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดเข้าไปในใจ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกความคิดทุกความสงสัยและความกลัวถูกบีบอัดอยู่ในหัวใจเดียว เธอมองไปที่มือของตัวเองมือที่เคยกวาดใบไม้บนถนน ตอนนี้มันจับมือของชายชราที่มีอำนาจและอิทธิพล หัวใจเธอเต้นรัวเหมือนจะระเบิด สายตาของเขายังคงจับจ้องทำให้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่หนีไม่ได้ หนูแต่งงานกับฉันเถอะ คำพูดนั้นดังก้องในใจเหมือนคำสาป ฝนเริ่มหยุดตกเงียบสงัดรอบตัว แต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นทุกวินาที เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกการตัดสินใจจากตอนนี้จะพาเธอเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจความลับและความไม่คาดคิด ชายชราก้าวเข้ามาใกล้มือของเขายังไม่ปล่อยมือเธอ หนูเชื่อใจฉันเถอะ เธอสูดลมหายใจลึกแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความตื่นเต้น เธอรู้ว่าตอนนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ฝนที่ตกหนักก่อนหน้านี้เหมือนสัญญาณเตือน โลกของเธอกำลังถูกพลิกกลับแบบที่ไม่เคยคาดคิด ทุกสิ่งรอบตัวเธอหยุดนิ่ง เหลือเพียงชายชราและเธอและคำถามเดียวที่ก้องในใจ เธอจะเลือกหรือถอยหลัง สาวทำความสะอาดยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงจนราวกับจะทะลุอก สายตาของชายชราจ้องมาที่เธอด้วยความจริงจังและความอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่หนีไม่ได้ ความคิดของเธอว่างเปล่าแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความตื่นเต้น ชายชราก้าวเข้ามาใกล้มือของเขายังจับมือเธอแน่น หนูโลกของฉันเต็มไปด้วยความลึกลับแต่ฉันต้องการให้หนูเป็นส่วนหนึ่งของมัน เสียงฝนเริ่มกระทบหน้าต่างเบาๆเหมือนจังหวะหัวใจของเธอเอง ทุกคำพูดของเขาทำให้โลกของเธอเหมือนหยุดหมุน เธอรู้สึกตัวเย็นวาบตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาพาเธอเดินไปยังประตูอีกด้านเปิดเผยรถหรูที่จอดอยู่ ชายหนุ่มหลายคนแต่งตัวเรียบร้อยยืนรอด้วยความเคร่งขรึม เธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ชายชราหันมาทางเธอยิ้มบางๆแต่สายตาเต็มไปด้วยอำนาจ นี่คือโลกของฉันหนูช่วยฉันวันนี้หนูจะเข้าใจทุกอย่างในไม่ช้า เธอพยายามรวบรวมสติแต่หัวใจเต้นแรงจนไม่สามารถคิดอะไรได้ ร่างกายเย็นวาบแต่ความตื่นเต้นกลับล้นปรี่ ชายชราจับมือเธอแน่นขึ้น หนูแต่งงานกับฉันเถอะ คำพูดนั้นดังชัดเจนจนเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน สายตาเขาจ้องลึกเข้าไปในหัวใจของเธอราวกับอ่านทุกความคิด ฝนหยุดตกแล้วแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ เสียงหายใจของเธอดังชัดเจนในความเงียบ เธอมองไปที่ชายชราแล้วเห็นแววลึกลับในดวงตาเขา แววตาที่บอกว่าเขารู้จักชีวิตของเธอมากกว่าที่เธอคิด ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกแช่แข็ง เหลือเพียงเธอกับเขาและคำถามเดียวที่ทำให้หัวใจเธอสั่น ชายชราลุกขึ้นจับมือเธอแน่นและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หนูถ้าเชื่อใจฉันชีวิตของหนูจะเปลี่ยนไปตลอดกาล โลกที่หนูเคยคิดว่าเป็นจริงจะกลับหัวทั้งหมด แต่ถ้าหนูเลือกเดินไปกับฉันหนูจะได้สิ่งที่คนธรรมดาไม่เคยได้สัมผัส หัวใจเธอเต้นรัวเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงเธอเข้าไปใกล้เขา ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนทำให้เธอสับสน เธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในคอ ชายชรามองเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนๆแต่สายตายังคงจับจ้องอย่างลึกซึ้ง หนูทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหนู แต่วันนี้หนูเปลี่ยนโลกของฉันแล้ว และฉันไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีก รอบตัวเงียบสงัดทุกอย่างเหมือนหยุดหมุน แสงไฟสลัวส่องลงบนใบหน้าเธอและชายชรา เธอรู้สึกเหมือนอยู่ระหว่างความฝันและความจริง ทุกลมหายใจทุกวินาทีทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ชายชราก้าวเข้าไปใกล้อีกครั้ง หนูพร้อมไหมที่จะก้าวเข้าไปในโลกของฉัน เสียงเขาเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง เธอรู้สึกถึงความจริงจังที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ และในชั่วพริบตาเธอเห็นความลับบางอย่างในตู้กระจก เอกสารบางฉบับรูปถ่ายบางใบและสัญลักษณ์ที่เธอไม่เคยเห็น ทุกอย่างบ่งบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงชายชรา เขาเป็นคนที่มีอำนาจและความลับมากมาย ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นจนเธอรู้สึกว่าหัวใจจะหยุดเต้น เธอสูดลมหายใจลึกสายตายังคงจับต้องชายชรา ฝนหยุดแล้วแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ โลกของเธอกำลังเปลี่ยนไป และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอรู้ว่าชีวิตธรรมดาของเธอได้จบลงแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงการตัดสินใจเดียว การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล สาวทำความสะอาดยืนอยู่ตรงนั้นใจเธอเต้นรัวราวกับจะทะลุอก สายตาของเธอสบกับชายชราที่ยืนใกล้มือของเขายังจับมือเธอแน่น ร่างกายเย็นวาบแต่ความตื่นเต้นกลับล้นปรี ทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุนเหลือเพียงชายชราและเธอ ชายชราหยิบเอกสารและรูปถ่ายออกจากตู้กระจก แต่ละใบเต็มไปด้วยเรื่องราวอันลึกลับและอิทธิพลเหนือคนทั่วไป เธอแทบลืมหายใจเมื่อเห็นรูปภาพของชายหนุ่มและหญิงสาวในชุดสูท พร้อมลายเซ็นและเอกสารที่บ่งบอกว่าเขาคือผู้ที่มีอำนาจมากที่สุด หนู ฉันไม่ใช่ใครธรรมดา เขาพูดอย่างใจเย็น ฉันคือปู่ของ CEO บริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ เธอถอยหลังหนึ่งก้าวหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุด สายตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและความหวาดหวั่น ชายชราพยักหน้าเบาๆก่อนก้าวเข้ามาใกล้ ทุกสิ่งที่หนูเห็นคือโลกของฉัน โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจความลับและชีวิตที่หนูไม่เคยคิดว่าจะสัมผัส เขาเกื้อมมือมาจับใบหน้าของเธอเบาๆ สายตาเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด เธอสั่นเทาฝ่ามือเย็นวาบแต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบระเบิด หนูแต่งงานกับฉันเถอะ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางหัวใจ รอบตัวเงียบสงัดทุกอย่างราวกับหยุดหมุน แม้แต่เสียงฝนด้านนอกก็หายไปเหลือเพียงความตึงเครียดที่แทบจับต้องได้ ชายชราพาเธอไปที่หน้าต่างมองออกไปที่เมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟสลัว หนูเห็นไหมนี่คือโลกของฉัน เธอมองเห็นตึกสูงรถหรูและชายหนุ่มหญิงสาวที่ดูมีอิทธิพล หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเธอรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความน่ากลัวของโลกนี้ ทุกสิ่งที่หนูคิดว่าเป็นความจริง มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ชายชราพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น เขาหันมามองเธออีกครั้งดวงตาที่เคยอ่อนโยนกลับเต็มไปด้วยความจริงจัง หนูตอนนี้อยู่ตรงหน้าของฉัน หนูมีสองทางเลือก เชื่อใจฉันและก้าวเข้ามาหรือถอยออกไปและสูญเสียโอกาสตลอดชีวิต หัวใจเธอสั่นรัวจิตใจเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักได้หายไปหมดแล้ว ชายชราก้าวเข้ามาใกล้มือของเขายังคงจับมือเธอแน่น หนูเปลี่ยนชีวิตฉันในวันเดียว และฉันจะไม่ปล่อยหนูไปง่ายๆ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่หนีไม่พ้น ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแทบทำให้เธอสลบไป ทุกลมหายใจทุกวินาทีทำให้หัวใจเธอเหมือนถูกบีบแน่น เธอเห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าชายชรา แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความลับและอำนาจ หนูพร้อมที่จะก้าวเข้าไปในโลกของฉันหรือยัง คำถามนั้นดังก้องในใจเธอเหมือนคำสาป เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอและโลกของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สายตาเธอสบกับชายชราอีกครั้ง ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยเธอเห็นว่าเขาไม่ใช่ใครธรรมดา เขามีอำนาจและความลับมากมาย และตอนนี้ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอ ก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง โลกของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกการเคลื่อนไหวต่อจากนี้จะกำหนดชะตาชีวิตของเธออย่างไม่มีวันหวนกลับ สาวทำความสะอาดยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจยังคงเต้นแรง สายตาของเธอสบกับชายชราที่ยืนอยู่ใกล้ ฝนหยุดแล้วแต่ความรู้สึกในใจเธอยังชุ่มชื้นด้วยความสับสนและความหวาดหวั่น เธอสูดลมหายใจลึกเพื่อรวบรวมความกล้า ชายชราจับมือเธอเบาๆแล้วยิ้มอย่างอบอุ่น หนูไม่จำเป็นต้องรีบร้อนตัดสินใจ เพียงแค่เชื่อใจฉัน และเราจะเดินไปด้วยกันทีละก้าว เธอมองไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟสลัว ทุกสิ่งรอบตัวเธอเปลี่ยนไปแต่หัวใจกลับสงบขึ้นเล็กน้อย เธอรู้ว่าชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้กลัว เธอรู้สึกถึงความหวังและความเป็นไปได้ใหม่ๆ ชายชราปล่อยมือเธอไว้ในมือของเขา วันนี้หนูได้เปลี่ยนชีวิตฉัน และฉันสัญญาว่าจะดูแลหนูด้วยความจริงใจและความรักตลอดไป สาวทำความสะอาดยิ้มบางๆ น้ำตาไหลออกมาเบาๆแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความรู้สึกอบอุ่นใจและความมั่นใจ เธอยืนอยู่ตรงนั้นรับรู้ว่าการช่วยเหลือชายชราวันนั้น ได้นำเธอสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความเชื่อใจและความฝันที่เป็นจริง เธอพยักหน้าเบาๆ และก้าวไปข้างหน้าพร้อมชายชรา สองมือประสานกันเดินเข้าสู่โลกใหม่ที่ทั้งคู่จะสร้างด้วยกัน ฝนที่เคยตกหนักหยุดไปแล้ว แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยแสงสว่าง และความหวังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอรู้ว่าทุกการตัดสินใจเล็กๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ตลอดกาล และวันนี้เธอได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองและชายชราผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความกล้าที่จะก้าวต่อไป